ทั่วประเทศร่วมไว้อาลัยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จสวรรคต ก่อนอื่นนะคะเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและสาระดีๆฝากกดติดตามช่อง กรลี่นิวส์ ข่าวสดกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะขอถวายความอาลัยอย่างสุดซึ้งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะคะพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จสวรรคตด้วยพระอาการสงบณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เมื่อวันศุกร์ที่ 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 21:21 น.นะคะสิริพระชนมพรรษาได้ 93 พรรษาค่ะสำนักพระราชวังนะคะได้ออกประกาศเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2568 แจ้งข่าวการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระ